สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้เอาประตูมุ้งลวดมามาซ่อมครับผม
อ๋อค่ะ
พอดีทราบทราบข่าวจากทางอบตประชาสัมพันธ์มาครับพอดีว่ามันพังอยู่ฮะก็เลยได้โอกาสก็เลย
อ๋อค่ะ
แล้วอยู่ไม่ไกลครับอยู่ในตำบลนี้ครับผม
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
พอทราบข่าวก็เลยมา แล้วก็ประชาสัมพันธ์เพื่อนๆมาด้วย เพื่อนก็เอามอเตอร์ไซค์มาถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ๋อมากันเยอะแยะเลยนะคะ
ครับผมครับ
อาจารย์ชินวัฒน์นะคะ หัวหน้าแผนก
ครับสวัสดีครับ
นะคะ ซึ่งซึ่งเอ่อก็ทราบมาว่าท่านอาจารย์ไม่ได้ซ่อมอย่างเดียวนะคะเอ่อ
สอนด้วย
สอนด้วยนะคะสอนให้เอ่อ
<laughs> ครับผม ให้ให้ซ่อมเองเป็นนะฮะ
ให้ซ่อมเองเป็นเพื่อ
ผมดูแล้วก็ไม่ยากครับผมพอดูดูท่าใจแล้วทำแล้วก็สอนแล้วก็
ค่ะ เราก็ทำตาม
ทำตามครับแล้วก็ก็มีเครื่องมือไม่กี่อย่างนะก็คิดว่าเอ๊ะต่อไปถ้าเสียเนี่ยผมคิดว่าผมทำได้
อ๋อค่ะ ค่ะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ อันนี้คือทำเองใช่ไหมคะ
<laughs> อ่าอ่าช่วยกันทำครับ แล้วก็ได้เป็นลูกมือด้วย
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ดีเลยนะคะ
อาจารย์ก็แนะนำเอ่อที่สถานที่ซื้อเอ่อไอ้วัสดุเนี่ยฮะเอ่อแถวใกล้ๆเนี่ยฮะแถวปราจีนนี่เอง
ค่ะ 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 ขอบคุณมากเลยนะคะเป็นการลดรายจ่ายในครอบครัวด้วยนะคะ
ครับผมครับ ครับครับยินดีมากเลยครับ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะ